สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวพี่กัญญ์มาในเมนูกะหล่ำปลีผัดกุ้งสดค่ะ เสริมด้วยแครอท เห็ดหอม เห็ดหูหนู แล้วก็ดอกไม้จีนค่ะ เพิ่มวุ้นเส้นสักหน่อยก็สามารถทานเป็นอาหารจานหลักได้เลยค่ะ หอมอร่อย กลมกล่อมลงตัวค่ะ ขอแนะนำส่วนผสมในเมนูนี้ก่อนนะคะ วันนี้พี่กัญญ์ใช้กุ้งขาวใหญ่ค่ะ นำมาล้างทำความสะอาดค่ะ หลังจากนั้นก็แกะเปลือกออกค่ะ เอาหัวออก เอาหางออกค่ะ ใครจะเก็บหางไว้เพื่อความสวยงามก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ผ่ากลางหลังเอาเส้นดำออกค่ะ ส่วนเห็ดหูหนูวันนี้พี่กัญญ์ก็ใช้เห็ดหูหนูสดค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆเตรียมไว้ค่ะ เห็ดหอมนี้พี่กัญญ์ใช้เห็ดหอมแห้งนะคะ แช่น้ำให้อ่อนนุ่มค่ะ หลังจากนั้นก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็เก็บน้ำแช่เห็ดหอมไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาผัดเนี่ยต้องใช้ค่ะ ส่วนกะหล่ำปลีก็หั่นตามชอบเลยค่ะ พี่กัญญ์ก็จะหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ใช้ประมาณครึ่งหัวค่ะ แครอทก็เหมือนกันค่ะ พี่กัญญ์ก็จะใช้ตัวขูดมะละกอนะคะ ขูดเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ วันนี้พี่กัญญ์ก็เล่นเส้นเยอะหน่อยนะคะ อย่าว่ากันละ และวันนี้พี่กัญญ์ก็จะเสริมด้วยตัวนี้เลยค่ะ ดอกไม้จีนค่ะ เวลาซื้อมามันจะแห้งนะคะ นำไปแช่น้ำให้อ่อนนิ่มค่ะ หลังจากนั้นก็เอาขั้วออกนิดนึงค่ะ ตรงที่แข็งๆนะคะ แล้วก็เอาดอกไม้จีนมาผูกปมค่ะ แต่ถ้าดอกไหนสั้นเกินผูกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ส่วนวุ้นเส้นเนี่ย วันนี้พี่กัญญ์ใช้วุ้นเส้นห่อเล็กนะคะ นำไปแช่น้ำสัก 7 นาทีค่ะ ให้วุ้นเส้นอ่อนตัวลงค่ะ ส่วนของเครื่องปรุง วันนี้ครัวพี่กัญญ์ก็เลือกใช้ตระกูลของตราเด็กสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็เสริมด้วยพริกไทยป่นนิดนึงค่ะ ก่อนที่จะไปทำการผัดค่ะ พี่กัญญ์ก็จะใช้ซีอิ๊วดำเนี่ยมาคลุกเคล้ากับวุ้นเส้นนะคะ เพื่อให้เข้าสีกันดีค่ะ ใส่นิดเดียวพอค่ะ ใส่เยอะเกินระวังจะดำนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำมันเลยค่ะ รอน้ำมันร้อนนะคะ เอากุ้งลงไปสะดุ้งน้ำมันก่อนค่ะ ผัดด้วยความเร็วนะคะ สัก 2-3 ตลบพอค่ะ หลังจากนั้นก็โรยพริกไทยป่นสักหน่อยค่ะ เพิ่มความหอม เสร็จแล้วก็ตักขึ้นไปพักรอไว้ก่อนค่ะ ใส่น้ำมันสักหน่อยค่ะ หลังจากนั้นก็ลงเห็ดหอมผัดกับน้ำมันนะคะ เห็ดหอมเวลาโดนน้ำมันเนี่ยหอมมากๆเลยค่ะ ผัดจนหอมเหลืองค่ะ หลังจากนั้นก็ลงแครอทค่ะ ผักที่สุกช้าก็จะลงไปผัดก่อนค่ะ ผัดให้หอมน้ำมันเลยค่ะ ตามด้วยกะหล่ำปลีค่ะ กะหล่ำปลีพอหั่นเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นก่อนที่จะมาผัดนะคะ พอผัดสุกแล้วเนี่ยยังไงก็กรอบค่ะ ส่วนเห็ดหูหนูแล้วก็ดอกไม้จีนเนี่ยก็ให้รสสัมผัสที่กรุบกรอบเหมือนกันค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่าย ทานง่าย แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนิดนึงค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่นเพิ่มความหอมค่ะ สุดท้ายก็เอาวุ้นเส้นลงมาผัดเลยค่ะ กระจายหน่อยนะคะ อย่ากระจุกอยู่ที่เดียวค่ะ เดี๋ยวมันจะจับก้อนค่ะ เสร็จแล้วก็น้ำแช่เห็ดหอมค่ะ ราดไปตามขอบกระทะนะคะ ให้ความร้อนระอุของน้ำแช่เห็ดหอมค่ะ ทำให้วุ้นเส้นสุกเร็วขึ้นค่ะ วุ้นเส้นเปลี่ยนเป็นสีใสก็คือสุกแล้วค่ะ ก่อนที่จะปิดแก๊สค่ะ ก็นำกุ้งที่ผัดเตรียมไว้เนี่ยมาคลุกเคล้าเบาๆนะคะ ให้เข้าเครื่องกันดีค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะหล่ำปลีกุ้งสดค่ะ กุ้งเด้ง ผักหวานกรอบ รสชาติกลมกล่อม ทานได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ เมนูนี้ชอบไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่กัญญ์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเมนูต่อไปของครัวพี่กัญญ์ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ